อ่านะคุณผู้ชมครับผมอยู่กับศิลปินนะที่ได้รับรางวัลคม ชัด ลึกอวอร์ดปีที่แล้วนะครับแล้ววันนี้เขาก็ยืนอยู่กับผมนะฮะคุณหยกยนต์พรครับสวัสดีครับ นี่เจ้าของเพลงโอ้ยเป็นไปบ่ได้จริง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 
ค่ะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะชาวแซ่บออนทีวีทุกคนเลยนะคะหยกรณพรสวัสดีค่ะ
มีผลงานเพลงอะไรอยากฝากถึงพี่น้องชาวแซ่บบ้างฮะ
ตอนนี้นะคะซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะชื่อเพลงคิดถึงสิท่านะคะลองรับชมรับฟังได้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่นะฮะเราก็อยู่กับแซ่บออนทีวีนะครับยังไม่ไปไหนนะฮะศิลปินก็เดินทางผ่านไปผ่านมานะฮะเดี๋ยวอยากให้แนะนำตัวหน่อยละกันนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเกลเกวลีค่ะ
สวัสดีค่ะปิ๊กอรวรรณจันทร์สิริค่ะก็เราสองคนเป็นศิลปินน้องใหม่สังกัด โฟร์ เอส Thailand ค่ะ
เกลเกวลีนี่ลูกสาวพี่คมนะฮะ <laughs> ฝากผลงานสักหน่อยหนึ่งแล้วกันครับ
ค่ะก็ขอฝากนะคะอัลบั้มพี่ว่าหนูง่ายพี่ได้หนูยังนะคะสังกัด โฟร์ เอส Thailand ของคุณลุงมณิชศรีเลี้ยงเนาะ
ใช่ค่ะค่ะสำหรับ ปิ๊กก็ขอฝากผลงานเพลงในอัลบั้มคู่ขวัญ โฟร์ เอส ชุดที่หนึ่งชุดที่สองนะคะก็ได้มีโอกาสร้องคู่กับพี่ทศพลหิมพานต์ด้วยค่ะและแล้วก็อัลบั้มล่าสุดกำลังจะออกก็ฝากติดตามผลงานเพลงในอัลบั้มเดี่ยวของปิ๊กอรวรรณจันทร์สิริด้วยค่ะ
สองสาวด้วยนะฮะฝากผลงานเพลงด้วยนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากครับ แล้วฮะคุณผู้ชมครับแหมศิลปินก็ยังเดินทางหลั่งไหลกันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่เดินเรียงแถวเรียงรายกันเลยนะฮะเดี๋ยวให้ทักทายคุณผู้ชมทางแซ่บออนทีวีหน่อยฮะ
ครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดี แฟนคลับนะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับที่ติดตามอยู่ทางช่องแซ่บออนทีวีนะครับผมเบสนรินทร์โชติครับผม
สวัสดีค่ะดวงพรพรพรหมค่ะ
สวัสดีครับเอกเมืองสุพรรณครับผม ผลงานเพลงตอนนี้เป็นผลงานเพลงล่าสุดครั้งเดียวก็พอแต่ขอนานๆนะครับผม
สวัสดีครับผมโชคดีทวีโชคครับผลงานเพลงผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหนครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
ก็คือศิลปินนะครับที่มาร่วมงานคม ชัด ลึกอวอร์ดนะฮะขอบคุณทุกท่านครับผมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมรู้สึกเตี้ยไปโดยถนัดเลยนะ <laughs> แล้วก็มาเจอกับศิลปินอีกหนึ่งกลุ่มเรียกว่าหนึ่งกลุ่มแล้วกันนะฮะซึ่งลำวงของเขานี่หลายคนรู้จักดีนะฮะอยากให้แนะนำทีละคนเลยครับ
สวัสดีครับผมการการันครับ
สวัสดีค่ะนักร้องคนรากหญ้าชุติมาหลานย่าโมค่ะ
สวัสดีค่ะโรสสวรสค่ะ
รู้สึกว่าขาดไปคนหนึ่งหรือเปล่า
ขาดไปคน
เอออ่ะพวกเรา
พวกเราลำวงคณะรวมดาวนะครับเป็นสังกัดของยูนิตวันครับ
ฝากผลงานหน่อยครับ
ครับก็ฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะช่วยติดตามผลงานของพวกเราแล้วก็ซิงเกิลใหม่ที่เป็นซิงเกิลเดี่ยวก็จะตามมาเร็วๆนี้ด้วยนะครับ
ยังไงก็ติดตามผลงานของพวกเราต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เอ่อมาร่วมเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ได้เข้ารับรางวัลแล้วก็ชิงรางวัลทุกๆท่านเลยค่ะ
โดยเฉพาะ
ปีที่แล้วนี่เขาสามรางวัลนะฮะคุณชุติมาหลานยาโมนะฮะเออปีนี้ปีนี้ปีนี้มาลุ้นอ่ารถเสาวรสนะฮะเออมีอ่าความรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ฮะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่เป็นนักร้องรุ่นใหม่ที่เข้าไปได้ชิงร่วมชิงกับศิลปินรุ่นพี่ ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังด้วยรู้สึกตื่นเต้นมากๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยววันนี้คอยลุ้นนะฮะรถเสาวรสเขาจะได้รางวัลอะไรติดไม้ติดมือกลับไปหรือเปล่านะวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มาถึงอีกท่านหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับแหมมีแต่สาวสวยเดินไปเดินมาตรงนี้นะฮะผมก็จับมาสัมภาษณ์หมดนะครับเดี๋ยวมีผลงานเพลงอะไรนะฮะเขาจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ เมย์เมทินีนะคะ ศิลปินค่ายกรุงไทยมิวสิกค่ะ กับผลงานอัลบั้มโอยความรักนะคะ ก็ขอฝากผลงานเพลงสังหรณ์ด้วยนะคะ แล้วก็เพลงเอ่อ เพลงแอบชอบเธอนะคะ ก็ขอฝากด้วย
อ่ามาถึงหนุ่มหล่อบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับหลังจากที่เจอสาวๆไปนะฮะตอนนี้ผมยืนอยู่กับเด่นชัยสายสุพรรณนะฮะจากชวนชมเอนเตอร์เทนเมนต์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถูกต้องนะฮะค่ายชวนชมเอนเตอร์เทนเมนต์
ชวน ชวนชมโปรโมชั่น
โอ้ชวนชมโปรโมชั่นเนี่ยขอไปด้วยนะครับตอนนี้มีผลงานอะไรยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ ล่าสุดนะครับ ชุดลำนำรักสลักใจนะครับนำเพลงเก่าของพี่แอลเนี่ยมาร้องใหม่
อืม
และวันนี้ก็เข้ารอบ
อ่า
อ่าสุดท้ายด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่าเศร้าเพราะจน แล้วก็แต่งหรือว่าประพันธ์งานเพลงโดยพี่แอลยอดรักสลักใจด้วยครับ
อ่า
ก็ลองติดตามชมกันได้นะครับทาง
อืม
mongkolchannel ใช่ไหมครับ
มงคลชาแนลใช่ครับ
อืม
อ้าวฝากอะไรถึงชาวแซ่บออนทีวีหน่อยฮะ
ก็ขอให้พี่น้องชาวแซ่บออนทีวีนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับยังไงก็ฝากผลงานที่ผมเด่นชัย สายสุพรรณสร้างสรรค์ออกมา แล้วก็ขอให้ช่องนี้อยู่คู่กับแฟนเพลงตลอดไปนานๆครับ
ขอบคุณมากครับนี่ เอาละครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่ในบรรยากาศของคม ชัด ลึกอวอร์ดครั้งที่สิบเอ็ดนะฮะตอนนี้ผมยืนอยู่กับหนุ่มหล่อนะฮะสุภาพร้องเพลงโอ้โหได้เยอะแยะมากมายนะฮะหลายคนจำได้ดีแน่นอนทีเดียวนะครับกับพี่ดำรงวงทองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมทักทายพี่น้องชาวแซ่บออนทีวีหน่อยฮะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวแซ่บออนทีวีนะครับที่กำลังชมรายการอยู่ทุกๆท่านครับ
อ่าวันนี้ก็มาให้กำลังใจนะครับแล้วก็ มีเพลงอะไรยังไงฮะในตอนนี้มีผลงานเพลงอะไรอยากฝากถึงแฟนๆชาวแซ่บหน่อยฮะ
ก็มีงานเพลงชุดด้วยรักสลักใจชุดที่หนึ่งนะครับกับ ค่ายชวนชมโปรโมชั่นนะครับเป็นงานเพลงที่ เพลงเก่าของพี่แอลยอดรักนี่แหละครับนำมาบันทึกเสียงใหม่ขับร้องใหม่ทำดนตรีใหม่
ถ่ายทอดโดยพี่เล็กดำรงวงทองนี่แหละฮะจะไพเราะขนาดไหน
ก็ ติดตามได้นะครับทาง YouTube ทาง Facebook ของผมก็เอาไปฟังได้ก่อนใครเลยนะฮะมีภาพด้วย
อ่าในช่องช่องของเราก็มีนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝากใจไว้อีสานมีฮะเออนะฮะก็ได้ส่งมาให้เรานะครับเปิดให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะฮะอ้าววันนี้ขอบคุณมากครับพี่เล็กวงดงครับสวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมยืนอยู่กับศิลปินที่หลายคนพูดไป ไม่รู้จักไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะ <laughs> เออวันนี้แต่งตัวสวยมากเลยนะฮะกับพี่ดาวมยุรีฮะสวัสดีครับอ่าทักทายพี่น้องชาวแซ่บออนทีวีหน่อยครับ
สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องชาวแซ่บออนทีวีนะคะ วันนี้ก็เป็นงานคมชัดลึกอวอร์ดของ
ชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบเอ็ด
ครั้งที่สิบเอ็ดของชาวลูกทุ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะ
พี่ดาวมีผลงานเพลงอะไรชุดในทุกวันนี้ฮะมีผลงานอะไรล่าสุด
ก็ล่าสุดล่าสุดตอนนี้ก็ซิงเกิลเขาหาว่าฉันชอบเด็กค่ะ
อืม
ที่ทำเองออกมาทำเองเป็นอิสระก็มีเพลงเขาหาว่าฉันชอบเด็กนางเสือดาวใจอ่อนเพลงช้านะคะ
อืม
ก็ใครที่ยังไม่เห็นก็ติดตามชมได้กด YouTube นะคะ ก็พิมพ์คำว่าเขาหาว่าฉันชอบเด็กกดแล้วเยอะๆยังไงก็จะได้เห็น เอ็ม วี เพลงนี้แล้วก็นางเสือดาวด้วย
อ่านะฮะก็ฝากผลงานของพี่ดาวมยุรีไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่ดาวครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าคุณผู้ชมครับผมเดินมา ในบรรยากาศคมชัดลึกข้างหน้าพรมแดงนะครับก่อนที่ศิลปินเขาจะเดินเข้าไปข้างในงานนะครับผมเจอนะฮะอดีตดีเจท่านหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในวงการลูกทุ่งนานมากเลยนะครับสวัสดีครับพี่เคนสองแควฮะ ทักทายพี่น้องชาวแซ่บออนทีวีนะฮะผมไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยนะฮะเดินปุ๊บก็ทักทายได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ชาวแซ่บออนทีวีแต่ขอเคลียร์นิดหนึ่งคุณอย่ามาเน้นว่าอยู่ในวงการลูกทุ่งนานมาก คุณใช้คำพูดแบบเหมือนกับแบบแก่มากอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไอ้ผู้คำบอดต้องบอกว่าผู้คำบอดในวงการลูกทุ่ง
ก็ไม่ต้องเน้นว่านานมากอะไรขนาดนั้น
อ่าทักทายหน่อยฮะ เขาคิดถึงนักเคนมากเลยนะฮะสำหรับพี่น้องชาวแซ่บ
ครับผม ครับผมสวัสดีครั้งหนึ่งครับ ชาวแซ่บนะฮะ
อืม ออนทีวี
ออนทีวี
เออ
นะครับ ก็ยังไง
อืม
ขอบคุณมากที่ไม่ทิ้งวงการลูกทุ่งนะครับ ขอให้ช่วยกันอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นแล้วมันหายจริงๆนะครับ
อ่า
เพลงลูกทุ่งแท้ๆของเรา และรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนี้ก็จะสนับสนุนเพลงลูกทุ่งที่เป็นแนวลูกทุ่งแบบนี้ครับ
อืม ลูกทุ่งจริงๆอะฮะลูกทุ่ง
ครับเราไม่ได้เราก็
จ๋าๆเลยฮะ
เราไม่ได้ต่อต้านเลยนะครับแต่ว่าเรา
อ่า
Okay.
จะคงไว้
อนุรักษ์ไว้เออ
อ่าคงไว้สิ่งนี้ไม่อยากให้หายไปจากตลาดเพลงไทย
เอาวันนี้พี่เคนมีความเห็นยังไงกับลูกทุ่งสมัยใหม่สมัยเก่าฮะ
อ่าผมผมผมก็ฟังนะเพลงสมัยใหม่ๆเนี่ยผมว่าก็สนุกดีนะฮะแต่ว่าอ่าเมื่อมีโอกาสเนี่ย ผมอยากให้ลอง หยิบในลีลาของคนรุ่นก่อนๆมา
อืม
อ่าเอามาทำกันบ้างนะครับเพราะว่า
เออ
บางครั้งตลาดเนี่ยมันเฮไปเฮไปแบบนี้ได้รับความนิยมก็จะเฮไปหมดเลย
อย่างอย่างนี้ได้ไหมพี่เคนสมมุติว่าทำในอัลบั้มอ่ามีสิบเพลงมีติ่งสักหนึ่งสองเพลงอะไรอย่างนี้เป็นเป็นลูกทุ่งจ๋าๆได้ไหม
โนโน
เนาะก็น่าจะดีนะผมว่า
ใช่ใช่
ลูกทุ่งจะได้ไม่หายด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายให้พี่เคนฝากอะไรถึงแฟนๆชาวแซ่บหน่อยครับ
ครับผมก็ฝาก หน้าลูกทุ่งของคมชัดลึกอวอร์ดกับคมหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับ เพราะว่าเราตั้งใจแล้วก็เราอยากจะเป็นตัวแทนของคนลูกทุ่งในการถ่ายทอดอะไรต่างๆ ไปสู่ผู้อ่านผู้ฟังนะครับ
ชื่อชื่อคอลัมน์ว่า
ก็ในหน้าลูกทุ่งของคมชัดลึกครับ แล้วก็มีคอลัมน์เป็นคุ้งเป็นแควนะครับ
เป็น
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เคนครับสวัสดีครับ อ่านะฮะก่อนที่งานคม ชัด ลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเอ็ด จะเริ่มขึ้นนะครับเราก็มีศิลปินมากมายนะฮะเดินสายกันผ่านพรมแดงตรงนี้แหละนะครับอ่าเราก็เจออีกศิลปินอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นศิลปินเพื่อชีวิต แล้วก็ตอนนี้หันตัวเป็นนายห้างเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ยังร้องเพลงอยู่ด้วยนะครับสวัสดีครับพี่วิทย์มหาชนครับ ทักทายพี่น้องชาวแซ่บออนทีวีนะฮะ
สวัสดีครับ ผมวิทย์มหาชนนะครับ ก็สวัสดีพี่น้องชาวแซบให้แซบกันตลอดนะครับแซบออนทีวีครับครับ วันนี้ผมมากับนักร้องในสังกัดของเรานะครับ เป็นเบอร์แรกของเราคือน้องเอยาดานะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีซิงเกิลแรกนะคะ ในชีวิตเลยค่ะ หน้าใสแต่ใจเดิมนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ นักร้องน้องใหม่ที่กำลังจัดเตรียมเตรียมตัวอัดเพลงอยู่ไม่กี่วันนะครับ น้องแอมนิชาครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอมนิชาค่ะ ค่ะ ก็อีกไม่นานก็คงจะได้ฟังของเพลงกันนะคะ
ครับกับสังกัดค่ายเพลงบวกนะครับ
ได้เพลงบวกนะฮะคงไม่ลบบวกอย่างเดียว ฟังแล้วสบายใจนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับศิลปินทั้งสามท่านเลยนะขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับศิลปินอีกหนึ่งท่านนะฮะหมูแหม่มเมซินีครับสวัสดีครับตอนนี้มีผลงานเพลงอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะหมูแหม่มเมซินีค่ะก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาฝากกันจากที่เมื่อก่อนเป็นเพลงจันทราเพลงช้าๆนะคะตอนนี้มีซิงเกิลใหม่เอาใจขาแดนซ์กันบ้างค่ะกับงานไม่มีชื่อว่าโสดออกสื่อค่ะ
อืม ชื่อเพลงว่า อ่า อ๋อ โสด
ก็เพลงนี้ก็ต้องฉีกก็บอกว่าฉีกมาจากเพลงที่แล้วกับเพลงจันทราเพราะว่าแฟนๆเรียกร้องว่าอยากจะเห็นหมูแหม่มออกมาแดนซ์เหมือนเดิมมาเต้นมันๆเหมือนเดิมค่ะก็เลยเอาใจแฟนๆนะคะก็คือเอาเพลงโสดออกสื่อมาค่ะก็เป็นเพลงสนุกสนานน่ารักน่ารักเอาใจสาวๆที่โสดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แบบว่าอยากจะแบบนำเสนอตัวเองให้แบบคนมาจีบฉันบ้างเถอะอะไรเงี้ยฉันโสดอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อ่ายังไงฝากผลงานของเธอไว้ด้วยนะฮะหมูแหม่มเมซินีขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เอาละฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับเจ้าแม่วงการข่าวเลยนะฮะแม่หลายคนคงคิดถึงนะครับหลังจากที่ได้ยินเสียงกันโอ้โหนานแล้วปีหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้เขายืนอยู่กับผมแล้วฮะพี่แจ๊กกะลีนสวัสดีครับ ทักทายพี่น้องชาวแซ่บหน่อยฮะ
นี่ แซ่บออนทีวีเหรอคะตายละ
เออยังอยู่ยังอยู่
นี่นมโอ๊ยไม่ใช่ <laughs> ว่าคิดถึงมากเลยคิดถึงพี่หงัดด้วยพี่หงัดเป็นไงบ้างคะแต่งงานยังคะ
เออครับ สบายดีฮะยังครับ
ได้ค่ะมีลูกแล้วเหรอคะ
ยังครับ
อ๋อแต่พี่เติ้ลเนี่ยจะแต่งงานแล้วนี่
เออใช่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 
ค่ะนี่ on ตอนที่ on นี่แต่งแล้วมั้ง
อ่าน่าจะแต่งแล้วล่ะครับ
ค่ะ
ทักทายพี่น้องชาวแซ่บหน่อยฮะที่ติดตามเราอยู่
ม่วนซื่นหลายเด้อค่ะคิดถึงคิดฮอดหลายเด้อค่ะแซ่บทีวีเด้อค่ะถ้าแบบอยากจ้างอีกก็จ้างได้นะคะพร้อมจะไปเสมอนะคะคือเงินไม่อยากได้อยากแซ่บอย่างเดียวค่ะ
ว้าว เออเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราได้เจอกันแน่นอนนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่แจ๊กกะลีนมากครับสวัสดีครับ แหมตอนนี้หลายๆคนยังรู้อยากรู้นะฮะว่าผมยืนอยู่กับใครนะฮะนี่ฮะแบบ <laughs> นี่เจ้าของเพลงนี้แหละฮะไทยวัชรินทร์ครับสวัสดีครับ นี่ตอนนี้เขามีผลงานเพลงใหม่นะครับฝันที่ต้องเป็นจริงนะฮะทักทายพี่น้องชาวแซ่บออนทีวีหน่อยฮะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวแซ่บออนทีวีที่น่ารักแล้วก็สวยๆรวยๆหล่อๆกันทุกคนนะครับผม <chuckles>
อ่า
ครับ
มีผลงานเพลงอะไรยังไงครับตอนนี้
ตอนนี้ก็มีผลงานเพลงใหม่นะครับ ชื่อเพลงฝันที่ต้องเป็นจริงก็โดยเนื้อหาแล้วก็เกี่ยวกับคนที่อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็เข้ามาทำงานในเมือง เพื่อที่จะเข้ามาตามหาความฝันตัวเองมาหาเงินครับผมนะครับ
เอาฝากถึงพี่น้องชาวแซบหน่อยฮะ
ครับผมพี่น้องชาวแซบนะครับยังไงก็ฝากติดตามเพลงนี้ด้วยนะครับกับฝันที่ต้องเป็นจริงยังไงก็ขอกันเข้ามาเยอะๆนะครับผมยังไงก็มีละครด้วยครับตอนนี้ก็ใกล้จะ on air แล้วชื่อเรื่องว่า คนนิกรกิมหงวนเล่นคู่กับพี่หนิมด้วย แล้วก็มีศิลปิน เอ เอฟ หลายๆคนที่เล่นด้วยกันฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามผลงานของไทยวัชรินทร์นะฮะทางช่องเราก็เปิดแนะนำกันไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับไทยวัชรินทร์ครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมยืนอยู่กับศิลปิน เอ เอฟ นะฮะนักล่าฝันอีกคนหนึ่ง แล้วก็เจ้าของเพลงสวมเขานะฮะตอนนี้เขามีซิงเกิลใหม่นะครับหน้าที่ตัวสำรองกับแพรวจิรวรรณครับสวัสดีครับ นี่ทักทายพี่น้องชาวแซ่บออนทีวีนะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวแซ่บออนทีวีแพรวจิรวรรณนะคะ
ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ชื่อว่า
เพลงหน้าที่ตัวสำรองค่ะ
เพลงยังไงฮะ
เป็นเพลงเศร้าๆนะคะเพลงที่บอกถึงคนที่แอบรักนะคะแม้จะ ได้ได้ทำแค่หน้าที่ตัวสำรองนี่ก็ดีใจมากแล้วนี่ค่ะ
ว่าเป็นอะไรนะโศกนาฏกรรมของเพื่อน ใช่ไหมฮะติดตาม เอ็ม วี ได้นะครับทางช่อง mongkolchannel ของเราเนี่ยแหละครับกับแพรวจิรวรรณฮะวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมยืนอยู่กับศิลปินที่บอกว่าต้องเอวดีที่สุดในประเทศไทยนะฮะ <laughs> เพลงของเขานะฮะโสดกระปริบกระปอยตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่าโด่งดังไปทั่วเลยนะครับกับปออนนบฮะสวัสดีครับ นี่ทักทายพี่น้องชาวแซ่บนะฮะดูเอวก่อนดูเอวก่อนเออ <laughs> อ่าทักทายพี่น้องชาวแซ่บออนทีวีนะฮะ
สวัสดีครับชาวแซ่บออนทีวีผมปออนนบครับผม
เอาตอนนี้มีผลงานเพลงอะไรบ้างฮะ
ตอนนี้เพลงใหม่ล่าสุดนะครับรักหมุนติ้วครับผมเพิ่งปล่อยไปกับพี่หนิมใช่ก็จะเป็นเพลงรักกุ๊กกิ๊กเพลงนี้ดาวน์โหลดฟรีด้วยนะครับเหมือนเป็นแบบเพลงที่เป็นของขวัญให้กับแฟน
ๆมีผลงานอะไรอีกไหมฮะอ่าละครละครมี
มีละครใช่ครับกำลังถ่ายทำอยู่นะครับมีสองเรื่องเรื่องแรกบ่วงมารนะครับก็ตอนนี้บ่วงมารเนี่ยถ่ายเสร็จแล้วก็รอ on air บ่วงมารเล่นเป็นตัวร้ายครับผม ใช่ส่วนอีกเรื่องหนึ่งมนเจตพูดครับเรื่องนี้เล่นเป็นพระเอกแต่ว่าพระเอกเป็นผีครับผม
No.
ก็ค่อนข้างโอเคเขาเลือกไปเพราะเป็นผี
เอายังไงนะครับฝากผลติดตามผลงานของปออันนบด้วยนะฮะพี่น้องชาวแซบนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
เราก็ยังอยู่ในบรรยากาศของหน้างานนะครับกับงานคมชัดลึกอวอร์ดตอนนี้ผมยืนอยู่กับสาวสวยนะฮะจากศิลปินนักล่าฝันอีกท่านหนึ่งนะครับกับหนิมคนึงพิมพ์ฮะสวัสดีครับ นี่วันนี้มาในชุดไทยเลยนะครับ นี่ทักครับ อืมเดี๋ยวทักทายพี่น้องชาวแซ่บออนทีวีหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ หนิมคนึงพิมพ์ค่ะ มารายงานตัวแล้วค่ะ
ตอนนี้มีผลงานอะไรยังไงฝากพี่น้องชาวแซ่บด้วยเลยนะฮะ
ค่ะ ล่าสุดก็เป็นเพลงรักหมุนติ้วค่ะ เป็นซิงเกิลคู่กับน้องปออันนบค่ะ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ชมกันบ้างแล้วนะคะ ใช่ ต้องแบบส่งคำว่ารักไปหมุน หมุนหมุนหมุนติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอ
มีผลงานละครอะไรด้วยไหม
ละครตอนนี้มีพลนิกรกิมหงวน The Series ค่ะ ที่จะเสนอทางช่อง True for You ค่ะ น่าจะได้ชมกันประมาณอีกสักเดือนสองเดือนนี้แหละค่ะ ถ่ายไปใกล้จบแล้วเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ผลงานเพลงอะไรยังไงดาวน์โหลดอะไรได้ที่ไหน
สำหรับเพลงรักหมุนติ้วนะคะ เป็นโปรเจกต์พิเศษที่หนิมกับปอทำเป็นของขวัญให้กับแฟนเพลงค่ะ เพราะฉะนั้นเพลงนี้นี่ปล่อยให้ดาวน์โหลดกันฟรีเลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ค่ะ ได้ทั้งเสียงรอสายเพลงเต็มแล้วก็ เอ็ม วี เลยค่ะ
ยังไงฝากผลงานนะฮะน้องหนิมกับหนึ่งพิมพ์ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แซ่บออนทีวีต้องขอแสดงความยินดีกับศิลปินครูเพลงที่ได้รับรางวัลครั้งนี้ด้วยครับรางวัลดาวดวงใหม่ลูกทุ่งชายยอดเยี่ยมได้แก่กุ้งชัดชัยขี้เหล็กสีเพลงสาวบางบัวทองรางวัลดาวดวงใหม่ลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมได้แก่มดแดงจีราพรเพลงคนแท้ต้องไม่ท้อรางวัลเพลงอมตะรังสรรค์ชายยอดเยี่ยมได้แก่เพลงนักรบห่วงแฟนร้องโดยมนแคนแก่นคูนรางวัลเพลงอมตะรังสรรค์หญิงยอดเยี่ยมได้แก่เพลงสาวเลยยังรอร้องโดยต่ายอรไทยรางวัลคำร้องยอดเยี่ยมได้แก่ชัยยะชัยแก้วเพลงแผนที่รูปขวานคือบ้านของไทยร้องโดยน้อยนพเก้ารางวัลเรียบเรียงเสียงประสานยอดเยี่ยมได้แก่นฤพลพานทองเพลงใจหมดรักร้องโดยเกตภารดีรางวัลนักร้องลูกทุ่งชายยอดเยี่ยมได้แก่สันติดวงสว่างเพลงที่สุดแห่งรักรางวัลนักร้องลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ใบตองจันงามเพลงย่านเหงาตายให้คนสารางวัลป๊อปปูล่าโหวตสาขานักร้องเพลงลูกทุ่งยอดนิยมได้แก่หญิงลีศรีจุมพลแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับยูฮู <laughs>